สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีมังกร ในช่วงที่ดาวอังคารย้ายนะคะ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม ถึง 26 กุมภาพันธ์นะคะ อิทธิพลของดาวอังคารตรงนี้จะส่งผลอย่างไรต่อชะตาต่อชีวิตของชาวราศีมังกรนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ดาวอังคารเนี่ยนะคะ เมื่อย้ายเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าไปอยู่ในภพวินาศนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกร ก็จะส่งผลอิทธิพลให้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าดวงเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีปัญญาฉลาดรอบรู้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้น คิดมากขึ้น ไตร่ตรองมากขึ้น มีความทะเยอทะยานสูงนะคะ แล้วก็คุณจะต่อสู้ชีวิตมากขึ้น เขาเรียกว่าเป็นนักสู้ชีวิต เจอปัญหาหรือเจออุปสรรคใดๆเนี่ยคุณจะไม่ถอย ไม่ท้อถอยนะคะ จะสามารถที่จะรับมือกับปัญหาหรืออุปสรรคนั้นๆนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีความสงสัย ความอยากรู้อยากเห็นนะคะ หรือมีความอยากเรียนรู้อยากทดลองนะคะ ในสิ่งที่มันท้าทายในสิ่งที่คุณไม่รู้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะเก็บเนื้อเก็บตัว เก็บความลับเก่งนะคะ หรือเป็นคนที่คือช่วงนี้ที่ทำนายเนี่ยจะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยพูดค่อยจากับใคร หรือค่อนข้างที่จะเลือกคบคน เลือกสังคม เลือกเพื่อนฝูงนะคะ หรือจะแปลกอย่างหนึ่งว่าชาวราศีมังกรถ้าคุณคบหาดูใจคบหากับใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ญาติพี่น้องใดๆที่ไม่เข้าท่าเนี่ยคุณก็จะถอยคุณก็จะไม่คบไม่พูดไม่คุยถ้าไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีความรอบคอบละเอียดละอ่อนมากขึ้นนะคะ หรือจะแปลกอย่างหนึ่งว่าค่อนข้างจะจู้จี้ขี้บ่นนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับเจ้ากี้เจ้าการมากเกินไป แต่ตัวคุณเนี่ยจะจู้จี้ขี้บ่นจะเจ้าระเบียบมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความวิริยะอุตสาหะในสิ่งที่ตนตั้งเป้าไว้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับภูมิแพ้ทางเดินหายใจกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่านะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี ชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะ ดวงบอกว่า เป็นช่วงที่คุณจะมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามต่อคนรอบข้าง หรือเจ้าคารมคมคายนะคะ หรือจะมองอีกแบบหนึ่งว่าคุณจะดูเจ้าชู้มีบุคลิกที่ดูเจ้าชู้ หรือว่าดูเหมือนจะคบหาหรือดูใจหลายคนนะคะ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็จะมี ภาวะที่มีจิตใจที่อ่อนโยนหรือว่าเซนซิทีฟง่ายด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่าค่อนข้างที่จะโลเลในเรื่องของความรัก นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ชอบอยู่กับที่ ไม่ชอบย่ำอยู่กับที่นะคะ ด้วยเช่นกัน ดวงดาวดาวอังคารที่ย้ายเข้าสู่ราศีธนูเนี่ย แล้วก็ไปอยู่ในภพวินาศของ ชาวราศีมังกรเนี่ย มันก็ส่งผลให้คุณเนี่ยต้องระวังนะคะ ในเรื่องของ เจอคนที่ไม่ดี ระวังในเรื่องของการคบหาคนกลุ่มคนเพื่อนหรือญาติพี่น้องเนี่ย มีโอกาสถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบได้ง่ายนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะเป็นคนที่ทันคน หรือคุณจะมีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้น มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทันคน ทันคนที่จะมาหลอกคุณนะคะ รวมถึงคุณจะ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจใครง่ายๆด้วยเช่นกันนะคะ ถ้ามุ่งเน้นในเรื่องของความรักเนี่ย ชีวิตคู่ชีวิตรัก ไม่ค่อยราบรื่น นะคะ ถ้าท่านใดที่มีคู่ครองคนรักชีวิตคู่ชีวิตรักในช่วงที่ทำนาย จะมีปัญหามีเรื่องให้ขัดแย้งไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบ หรือมีเหตุที่ต้อง ยุติความสัมพันธ์กันไปนะคะ เพราะความคิดเห็นต่างกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่า ดวงชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะสนใจในศาสตร์ลี้ลับมากขึ้นนะคะ สนใจในเรื่องของไสยศาสตร์ ศาสตร์ลี้ลับนะคะ หรือศาสตร์การทำนายต่างๆเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะสนใจหรือได้เรียนรู้ศึกษาในเรื่องของศาสตร์ตรงนี้ แล้วก็คุณจะมีศัตรูเกิดขึ้นในที่ลับ หมายความว่ามีศัตรูลับๆ มีคนรอบที่จะทิ่มแทงข้างหลังหรือหักหลังคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องระมัดระวังในการเลือกคบคน แล้วก็อย่าเอาเรื่องส่วนตัวของตนเองไปเล่าให้ใครฟังนะคะ ส่วนดวงยังโชว์มาอีกว่า การดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ คุณคิดอะไร คุณจะทำในสิ่งนั้นทันทีนะคะ แล้วก็จะไม่ชอบอยู่ภายใต้อิทธิพลของใคร จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง นะคะ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ทำอะไรเนี่ย คุณจะพึ่งพาตนเองเป็นหลัก เป็นช่วงที่คุณไม่สามารถที่จะพึ่งพาใครได้ คุณจะมีความ เย่อเขาเรียกว่าเย่อหยิ่งทรนง ทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเอง จะพึ่งพาอาศัยคนอื่น ได้ยากมากนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็ต้องบอกว่าหัวคิดคุณมีแต่เงินแต่ทอง มีโอกาสมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือไม่ขาดสาย หรือทำอะไรหยิบจับอะไรลงทุนอะไรค้าขายอะไรจะก่อลาภผลและก่อรายได้ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะคะ เขาเรียกว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความคิดแปลกๆใหม่ๆ มีการปรับปรุง เอาความคิดหรือดึงศักยภาพของคุณเนี่ย หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยมาปรับปรุง มาทดลองในเรื่องของ การทำงานของคุณ ถ้าทำค้าขายก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำมาหากินเพิ่มขึ้น ให้มันแปลกแหวกแนวไปกว่าคู่แข่ง นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีลาภผลจากการเสี่ยงโชค ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อหวยเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะ มีโอกาสดีๆหรือมีลาภผลในเรื่องของการเสี่ยงโชค เช่นถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็รวมไปถึงจะได้ ลาภผลจากคนอายุน้อยกว่า เช่นท่านที่มีลูกลูกหลานให้การช่วยเหลือดี หรือว่าท่านที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารเกื้อกูลหนุนนำ นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้รวมไปถึงคุณจะมีคนอายุน้อยกว่า เข้ามา มีความสัมพันธ์นะคะ ในเชิงชู้สาวก็ได้ มีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาชอบมาจีบคุณก็ได้ ด้วยเช่นกัน แต่ทำอะไรแล้วเนี่ยชาวราศีมังกรจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น นะคะ สามารถหาเงินได้มากด้วยเช่นกัน แล้วก็ในเรื่องของเพื่อนฝูงเนี่ยดวงก็ยังบอกว่ายังมีเพื่อนบางคนให้การช่วยเหลือ ดีในเรื่องของการทำงาน หรือจะแปลว่าคุณยังมีเพื่อนดีๆที่จะชี้แนะช่องทางเรื่องการทำมาหากินให้กับคุณด้วยเช่นกัน นะคะ มีโอกาสพบเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่ พบเพื่อนที่มีการศึกษาหรือแบบมีแนวคิดที่มันเหนือกว่าผู้อื่น มีเพื่อนน้อยแต่เป็นเพื่อนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง จะเป็นในลักษณะนี้คือมีมิตรน้อย แต่สังคมรอบข้างเนี่ยมิตร หรือกัลยาณมิตรที่คุณเลือกคบเนี่ยก็จะมีแต่คนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องงานเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่า ดาวการงาน เป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็จะได้รับการช่วยเหลือ ทางการงาน ขยันขันแข็งในการทำงานจนไม่มีเวลาว่าง ทุ่มเทแรงกายแรงใจกับการทำงาน มีโอกาสดีๆเกิดสิ่งดีๆทางการงาน เกิดโปรเจกต์ใหม่หน้างานใหม่จ็อบใหม่ มีการพัฒนาปรับปรุง หรือต่อยอดการทำงานที่ดำเนินอยู่จนสำเร็จได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ